ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
กกต.แจ้งเตือนตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ถึง สิบแปดนาฬิกาของวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้ามจำหน่ายจ่ายแจกสุราจัดเลี้ยงทั่วประเทศ ยกเว้นกรุงเทพมหานครฝ่าฝืนโทษทั้งจำและปรับค่ะสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาอบจ.และนายกอบจ.ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ค่ะ ทั้งนี้ห้ามผู้ใดขายจำหน่ายจ่ายแจก หรือจัดเลี้ยงสุราทุกชนิดในเขตเลือกตั้งทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด ยกเว้นกรุงเทพมหานคร ระหว่างเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้ง หนึ่ง วัน คือวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเวลา สิบแปดนาฬิกาไปจนถึงวันที่ สิบแปดนาฬิกาของวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหกสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเลือกตั้ง สมาชิกสภาอบจ.และนายกอบจ.ได้ที่เว็บไซต์ กกต.ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช